ดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับหน้าต่าง Minecraft ปลอมกันอีกเช่นเคย
เห็นคนอื่นเขาใส่บาตรมึงต้องหาข้าวมาใส่บาตรแล้ว
ตอนนี้นะครับ
เกิดมาแก่ตายเลยพวกมึง
เนี่ยผมจะลง mod ก็คือแบบ โอ้ ผมบอกไป เราจะระเบิด TNT ตามผู้ติดตามกันนะครับ นี่เพิ่ม mod เข้าไป กด continue เกม เอาเป็น Creative Continue ปรับเป็น Peaceful มันจะได้มี monster โอเค รอโหลด รอแป๊บนึง
เห็นคนอื่นเขาใส่บาตรมึงนั่งผิงไฟเฉยความสำเนียกความเป็นชาวพุทธมึงไม่มีแล้วเกิดมาแก่ตายเฉยพวกมึงนะเลยพูดอย่างนี้เพราะเหตุนี้ถึงไม่ค่อยมีใครชอบอาตมาผมพูดอย่างนี้มึงจะเกิดปัญญา ก็มึงก็เกิดปัญญาถ้ามึงไม่เกิดปัญญาก็เรื่องของมึงเข้าใจไหม เห็นคนอื่นเขาใส่บาตรมึงต้องหาข้าวมาใส่บาตรแล้ว
โอเคนะครับ ตอนนี้เกมก็โหลดเสร็จแล้วแต่เหมือนเกมมันโคตรใจร้ายเลย นี่เกมโคตรใจร้าย นี่ก็จะเป็นสมุด quest ที่เขาบอก โอเค quest มันพังไปละ
อยากอายพระมันเขาบ่ได้ใส่บาตรรู้มือนี้บ่อยาก
นั่นไง
สมัครบอกไปเสีย ไป
นั่นไงต้องรออีกอะ
มาหาผิงไฟอยู่เดี๋ยวแต่
โอเคใช้ TNT เลย โอ้ยโฆษณาโอ้ยรออีกแล้วคุณผู้ชมคิดว่าอะไรดี เอาระเบิดนกดีไหม วันนี้จะเอาระเบิดปกติไปก่อนเพราะว่าผู้ติดตามยังไม่เยอะ ถ้าอยากให้ได้ระเบิดเยอะๆจนเครื่องพังก็กดติดตามมาเลยตอนนี้โอ้ยรออีกแล้ว ตอนนี้ผู้ติดตาม 29 คน หนึ่ง โอเค จะจุดแค่นี้ไปก่อนตามผู้ติดตามนะครับ ในคลิปก็มีแค่นี้แหละ